เป็นแฮนด์ทรงปีกนกต่ำทางร้านเรียกว่าปีกนกต่ำนะอ่ะฮะตัวนี้จะให้ความ modern นะฮะ แต่เพื่อนๆดูดิเห็นป่ะผมนั่งหลังตรงนี่ผม control รถแล้วถ้าแฮนด์อย่างเมื่อกี้มันจะเป็นอย่างนี้
อ่าฮะ
แต่อันนี้มันจะเริ่มกดเข้ามาหน่อย
หนึ่ง
สวัสดีครับผมท็อปเจ้าสำนัก Apollo Garage นะครับ ก็วันนี้พอดีออฟเนี่ยเข้ามาหานะครับว่าด้วยเรื่องแฮนด์นะครับว่าเอ้ยแฮนด์ที่ร้านขายเนี่ย มันพิเศษกว่าแฮนด์ทั่วไปยังไงก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำสินค้าแล้วก็ ให้ความรู้เป็นเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องแฮนด์แล้วกันครับเพื่อนๆเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนว่าสินค้าของทางร้าน Apollo เนี่ยที่ขายดีเนี่ยในเรื่องแฮนด์เนี่ยมีตัวไหนบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวเริ่มจากตัวบนก่อนนะครับตัวบนตัวนี้นะครับเป็นแฮนด์ทรงปีกนกต่ำทางร้านเรียกว่าปีกนกต่ำนะอ่ะฮะตัวนี้จะให้ความ modern นะครับสำหรับคนที่ชอบความกระชับแล้วก็เน้นมุดนะครับเน้น control นะครับในความเร็วสูงหรือความเร็วต่ำตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับแล้วก็รองลงมาตัวนี้จะเป็นแฮนด์ทรงปีกนกเช่นกันแต่ว่าจะอารมณ์คล้ายๆออกไปทาง fat track นะครับตัวนี้จะให้ความโก๋ดูวินเทจนะครับแล้วก็ การขับขี่ในเมืองมุดได้นะครับ ผมเปรียบเทียบเวฟไปได้เราก็ไปได้นะครับ ช่วงหน้ากว้างเขาผมออกแบบมาให้ทุกอย่างพอดีนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายที่เป็นแฮนด์ทรงทางร้านเลยก็คือตัวนี้เป็นปีกนกสูงนะครับตัวนี้ให้ความ วินเทจสูงเลยนะครับ ไม่เน้นมุดนะครับเน้น chill นะครับเน้นหล่อๆเลยอย่างเช่น Daddy Shark ใส่อยู่ตอนนี้นะครับเพื่อนๆ refer ได้เดี๋ยวให้พี่ออฟเขาทำให้ดูนะครับ ทีนี้ข้อแตกต่างจากแฮนด์ของทางร้านเนี่ยแตกต่างจากแฮนด์ทั่วไปยังไงเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนอันนี้คือแฮนด์ทั่วไป นี่นะครับที่เพื่อนๆเคยเปลี่ยนใส่กันมาอันนี้เป็นของลูกค้ามาถอดออกนะจะเห็นได้ว่าแทบจะไม่แตกต่างเลย ดูดิ
หน้าตาเนี่ยคือเหมือนกันเลย ใช่ไหมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่แต่แตกต่างกันที่อะไรรู้ป่ะเพื่อนๆ
อ่ะ
แฮนด์ของทางร้านเนี้ยผมคือคนขี่ Interceptor ผมออกแบบแฮนด์เพื่อ Interceptor โดยตรงแล้วผมรู้ปัญหาว่าเพื่อนๆเวลาเปลี่ยนแฮนด์มาเนี่ยเพื่อนๆจะเจอปัญหากับหนึ่งเลยคือเวลาที่เพื่อนๆก้มลงไปนะครับเพื่อนๆจะรู้สึกปวดมือปวดหัวไหล่แล้วก็บ่าไหล่นะครับตัวนี้มันเป็นเรื่องธรรมชาติของการ control รถนะ แต่ว่าผมอะมาทำให้มันสนุกแล้วก็มันขับดีขึ้นผมเลยจัดการสั่งขึ้นแบบ ให้มันมีมิติแล้วก็การที่ขับขี่สบายยิ่งขึ้น control ได้ด้วยนี่คือจุดเด่นของทางร้านครับเราเรียกง่ายๆว่าแฮนด์ตัวนี้คือแฮนด์ตรงรุ่นนะครับส่วนแฮนด์พวกนี้ที่เราใช้เรียกว่าแฮนด์ทั่วไปอ่ะมันอาจจะได้ดีไซน์นะครับได้สวยงามแต่ว่าเพื่อนๆพอเวลาใช้ไปเนี่ยจะรู้สึกว่ามันไม่จบเพราะว่า
อืมอืม
มันยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ในที่เพื่อนๆรู้สึกก็คือว่าเพื่อนๆต้องโน้มไปหาคนไปหา
อืม อืมฮะ
แฮนด์แต่ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะมันก็ดีมันได้ในเรื่องของการ control แต่ว่าสุดท้ายเนี้ยเราอยากให้มันเป็นแฮนด์ที่ขับสบายได้ด้วย สวยด้วยถูกใจด้วย เราเลยสร้างตัวนี้ขึ้นมาด้วยวัสดุที่แตกต่างนะครับ เราเลือกของที่มีมาตรฐานนะครับ แล้วก็เรื่องของเฉดสีนะครับ ในการทำแฮนด์ตัวนี้เราอยากให้มันดูพรีเมียมนะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าสิ่งที่ได้รับเนี่ยรู้สึกมีคุณค่ากับสิ่งที่คุณได้รับเนี่ยราคานะครับผมจะไล่แบบนี้ว่า ตัวบนสุดนะครับ สีดำนะครับเราอยู่ที่ 1,800 บาทนะครับ ตัวนี้ 2,200 บาทนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 2,400 บาทนะครับ เป็นตัวสีดำนะ ถ้าเป็น4ชุดเราบวกเพิ่มชิ้นละ 300 บาทนะครับ ตัวนี้ ที่มาของราคาเนี่ยเพื่อนๆจะรู้สึกว่าหูแฮนด์ทำไมราคาพันกว่าบาทเลย ผมอยากให้เพื่อนๆคิดแบบนี้ว่า เวลาที่เพื่อนๆเนี่ยไปตามหาแฮนด์พวกนี้ราคาชิ้นหนึ่งเนี่ย มันไม่ถูกนะเพื่อนๆ แฮนด์บางเจ้าก็พันกว่าบาท ผมเชื่อว่าแฮนด์ทั่วไปเนี่ยของแต่ละสำนักเนี่ยเขามีข้อดีต่างกัน นะครับ แต่ว่าผมอยากจะให้เพื่อนๆรู้สึกว่าแฮนด์เนี่ยของผมเนี่ยมันคือตรงรุ่นนะครับเพื่อนๆคือเพื่อนๆเสียเงินหนึ่งครั้งเนี่ยเพื่อนๆได้ของที่ถูกใจเลย แต่กับที่เพื่อนๆเนี่ยเรียกตามหากับพวกนี้แล้วเพื่อนๆต้องเสียบ่อยๆอ่ะกี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งกว่าจะจบใช่ป่ะเพื่อนๆของพวกนี้อย่างเช่นเนี่ยแฮนด์ตัวนี้ครับเป็นแฮนด์งานอลูมิเนียม นะครับ ราคา ผมว่าน่าจะประมาณ 700-800 บาทนะครับ หรืออาจจะพันนิดๆ เพื่อนๆโดนค่าแรงอีก เพื่อนๆเปลี่ยน2ครั้งรวมกันเท่าไหร่ เกินแล้วนะ แต่เพื่อนๆมาซื้อแฮนด์ตัวเนี้ย เพื่อนๆจ่ายครั้งเดียวเพื่อนๆจบนะ เนี่ยผมอยากให้ลองเปรียบเทียบพิจารณาตัวนี้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดู position หลังจากการติดตั้งนะครับว่าอยู่บนรถแล้วมีหน้าตาเป็นยังไงท่าการขับขี่เป็นยังไงครับ เดี๋ยวมีรถ custom อยู่คันหนึ่งแล้วเราใส่แฮนด์ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูกันคร
เดี๋ยวัท็อปไอ้เนี่ยคันของท็อปเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าทรงอะไรนะ
บ อันนี้เป็นทรงแฮนด์ปีกนกสูงครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวท็อปลองคร่อมให้ดูหน่อย
เดี๋ยวลองคร่อมให้ดู นี่ ชงมาหวานเจี๊ยบเลยนะ
<laughs> นี่ใครอยากดูรีวิวคันนี้นะ
โอเค
กดติดตามเลยนะเพราะว่าจะรีวิวแล้ววันนี้แหละแต่ยังไม่ลงคลิปเดี๋ยวลงคลิปแฮนด์ก่อนนะฮะ
นี่เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆดูก่อนว่าสังเกตท่านั่งผมดิ อันนี้นั่งหลังตรง จะเห็นได้ว่าผมให้ความสะดวกสบาย แต่พื้นฐานเลยผมวัดมาจากเรื่องของทรง เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังจะพาเพื่อนๆเนี่ยพาไปเทรนของรถทรงโกโก้ละ แต่ก่อนผมจะเป็นสายแบบ modern จ๋าๆนะครับ แต่วันนี้ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนเริ่มน้ำหนัก <laughs> อายุเยอะ อยากได้รถที่ขี่สบายทรงโกโก้ก็เลยจัดทำทรงนี้ขึ้นมา แต่เพื่อนๆดูดิเห็นป่ะ ผมนั่งหลังตรง นี่ผม control รถแล้วนะ control แล้วนะ ออฟลองดูข้างๆ เห็นป่ะเห็นดูพุงด้วยหยอกๆ
อ่า
<laughs> ดูทรงนี้เห็นนะผมนั่งหลังตรงถ้าผมเอาขาขึ้นปุ๊บนี่ผมขี่ได้เลย ใช่น้ำหนักถ่ายเทมาที่ก้นแล้วแต่ไม่เป็นไรเราก็ขี่100 โลพักนะครับทีนี้เรื่องของการ
ฮะ
control เนี่ยพอเรานั่งหลังตรงขึ้นเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าน้ำหนักที่ไปกดสูงหน้าเนี่ยมันจะไม่มีเราก็แก้ไขด้วยการนี่ ใส่กันสะบัดก็กันมันสะบัดมันซะเลยนะครับทีนี้กันสะบัดเราก็มีให้ลูกค้าอีกว่ามีให้เลือกหลายราคาหลาย
อืม
option อีกเล่นไปแต่ว่าลูกค้าบางคนเนี่ยทักษะการขี่เนี่ยค่อนข้างสูงก็ถ้าไม่อยากติดเราก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวกสบายๆชิลๆนะครับแต่ผมขี้เกียจมานั่งกังวลว่ามันจะสะบัดเมื่อไหร่ผมเลยใส่กันสะบัดมันซะเลยนี่แอบขายแอบขาย
<laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราไปดู
<laughs> ครับผม
หลังบ้านหลังบ้าน
ไปดูรถที่ติดตั้งกันของแฮนด์ตัว
ฮะ
modern นั้นกันไป
โอเค
ก็ตอนนี้อยู่หน้าห้องติดตั้งห้องช่างครับห้อง service นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูรถที่ติดตั้งแฮนด์ตัวนี้เป็นแฮนด์ปีกนกต่ำนะครับที่เป็นที่นิยม ลกนิดนึงนะเพื่อนๆธรรมดาถ้าโล่งนี่แสดงว่าขายไม่ดี
แล้วธรรมดาสไตล์ร้านเออ <laughs>
<laughs> โอเค เป้
นี่
พี่ท็อปรีวิวรถได้ป่ะ โอเคโอเค เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะเรียวๆเลย
นะฮะ โอเคเดี๋ยวขอ
คันนี้เป็นคันที่เราติดตั้งแฮนด์ปีกนกทรงต่ำไปอยู่นะครับ นี้แอบให้ดูนะออฟเดี๋ยวคันนี้ให้เพื่อนๆติดตามแล้วกัน
เฮ้ยเพื่อนๆดูเนี่ยเฮ้ยคันนี้ต้องรีวิวเนี่ย
คันนี้เป็นงานฉีกของผมเลยนะผมเริ่มมาจับงานฝีมือมากขึ้นคือแต่ก่อนเนี่ยเราเน้นติดตั้งแต่ตอนนี้เราเริ่มทำงานตามลูกค้าสั่งได้เหมือนอารมณ์เหมือนร้านอาหารตามสั่งละเป๊ะพี่ท็อปขอเปิดไอ้นี้รถนิดนึงได้ไหมแป๊บนึงแป๊บนึงโอเค
อืม
เดี๋ยวให้พี่ออฟ insert ข้างๆดูว่าเห็นป่ะแฮนด์
ฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
ดู position ของแฮนด์ดูรูปทรง
ครับผม
นะครับเดี๋ยวถ่ายจากมุมนี้เข้าไปก็ได้
อ่า
จะเห็นได้ว่าแฮนด์เนี่ยมันจะมีการงุ้มเข้ามาหาตัวแต่มันยังให้ความ modern อยู่ นะครับเดี๋ยวผมจะลองนั่งให้เพื่อนๆดูนะครับว่าท่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวพี่ออฟอยู่ข้างๆก็ได้
อืม โอเคครับ
ครับ นี่ เพื่อนๆสังเกตท่านั่งดิ
อือฮึ
เห็นปะ แทบจะนั่งหลังตรงนะ
อือฮึ
นี่ถ้าแฮนด์อย่างเมื่อกี้มันจะเป็นอย่างนี้
อ่าฮะ
แต่อันเนี้ยมันจะเริ่มกดเข้ามาหน่อยแต่มันไม่ต้องแบบไปข้างหน้าอย่างนี้
อือฮึ
มันจะเป็นอย่างนี้ นะครับแฮนด์เพื่อนๆดูลักษณะที่ผมวางนิ้วเห็นปะถ้าเกิดคนที่เน้นทักษะการขับขี่จะเห็นได้ดีว่าแฮนด์ position ของมือของแขนมันเป็นยังไงถ้าเกิดเรายืดตรงอย่างเงี้ย มันไม่โอเคละแฮนด์ที่ดีเนี่ยมันจะต้องให้ตัวของแขนได้นิดนึงนี่ครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าสวยด้วยขี่ดีด้วยนะครับใช้งานได้จริง
อือฮึ
นี่ครับผม
ครับผมอ่าฮะโอเค
เรียบร้อย
อ่ะฝากร้านหน่อย
ถ้าใครสนใจเข้ามาติดตั้งแฮนด์นะครับ หรือว่าปรึกษาหลังการขายก่อนได้นะครับแฮนด์เนี่ยเรามีหลายแบบสั่งสร้างตามลูกค้าชอบได้นะครับ เหล็กที่เราใช้เนี่ยเป็นเหล็กมีมาตรฐานมก.นะครับ เราไม่ได้นำเหล็กถูกๆหรือว่าบางๆมาทำแล้วทำราคาแพงๆอย่างที่มีดราม่าก่อนหน้านี้มานะครับ ครับผม สามารถติดต่อทักเพจ Apollo Garage เดี๋ยวพี่ออฟทิ้งลิงก์ข้างล่างนี้ให้นะครับ ก็จะมีทีมงานตอบรับตลอดเวลา หรือว่าบางทีผมจะเข้าไปช่วงนี้ผมเข้าไปพูดคุยกับลูกค้าเองเลย ยังไงก็ฝากร้าน Apollo Garage ด้วยครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับผม